เจริญสุขเจริญพรญาติโยมเทวดาผู้เจริญทั้งหลายผู้ใฝ่ในศีลใฝ่ในธรรม ใฝ่ในบุญใฝ่ในกุศลทั้งหลายทุกท่านทุกคนณโอกาสนี้ วันนี้อาตมาภาพก็จะนำธรรมะมาสื่อความหมาย ในเรื่องของอรรถกถาสังกัปปราคชาดก ว่าด้วย ลูกศรคือกิเลส คนที่ยังไม่เคยฟังก็ตั้งใจฟังคนที่ฟังแล้วก็ฟังอีกก็ได้เพื่อให้เกิดปัญญา เพิ่มพูนบุญญาราศี เพื่อให้ประคับประคองฉลองศรัทธาปัญญาบารมีก็จะเกิดขึ้นแก่คณะบรรดาญาติโยมทุกท่านทุกคนโดยทั่วกัน ในเรื่องนี้ก็ธรรมะมาสื่อความหมายก็ว่าลูกศรคือกิเลสโยมเป็นยังไง ก็มีชายหนุ่มชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่งโยม ตั้งใจออกบวชถวายชีวิตให้กับพระศาสนา อยู่มาวันหนึ่งขณะบิณฑบาตในเมืองสาวัตถีได้เห็นหญิงที่ตกแต่งประดับประดาสวยงามเข้า จึงเกิดความกำหนัดรักใคร่ไม่อยากประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในศาสนา พระภิกษุที่แก่พรรษากว่าได้เห็นอาการเข้าจึงถามถึงเหตุที่ไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ ครั้นทราบว่า พระหนุ่มมีความประสงค์จะสึกจึงพาไปเฝ้าพระศาสดา เมื่อพระบรมศาสดาตรัสถามว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอ พาภิกษุไม่มีแก่ใจมาทำไมหรือ พาภิกษุผู้ที่ผู้ไม่มีแก่ใจมาทำไมหรือ แล้วจึงกราบแล้วจึงพากันกราบทูลเรื่องนั้นให้ทรงทราบ พระบรมศาสดาตรัสถามว่าได้ยินว่าเธอกสันจะสึกจริงหรือภิกษุ พระภิกษุรูปนั้นก็ตอบว่าจริงพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ถามว่าเพราะเหตุอะไรถึงจะสึกเนี่ย ภิกษุนั้นจึงกราบทูลให้ทรงทราบหมดทุกข้อเลย แล้วพระพุทธเจ้าก็บอกว่าดูก่อนธรรมดาว่าสตรีทั้งหลายนี้เคย ได้เคยทำความเศร้าหมองให้ให้เกิดแม้แก่สัตว์ผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายผู้ที่ข่มกิเลสได้ด้วยฌานเหตุใด จะไม่ทำบุคคลผู้ไร้คุณสมบัติเช่นเธอ ให้เศร้าหมองเล่า ขณะท่านผู้บริสุทธิ์ยังเศร้าหมองได้ท่านผู้ พร้อมด้วย ยศ ก็ยังทำความไม่เสื่อมได้ ลมที่พัดภูเขาสิเนรุให้หวั่นไหวไฉนจะไม่พัดขยะใบไม้เก่าให้กระจัดกระจายเล่า กิเลสนี้ยังก่อกวนผู้นั่งอยู่ที่โคนต้นโพ กำลังจะตรัสรู้ได้ไฉนจะไม่ ก่อกวนคนเช่นเธอเล่า ครั้นตรัสดังนี้แล้วภิกษุทั้งหลายทูลอาราธนา จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาสาธกดังนี้ว่า ในอดีตกาลสมัยพระเจ้าพรหมทัตเสวยครองราชสมบัติอยู่ในพระนครพาราณสี พระโพธิสัตว์ก็ได้บังเกิดในตระกูลพราหมณ์มีทรัพย์สมบัติแปดสิบโกฏ ครั้นเจริญไปได้เล่าเรียนศิลปะทั้งปวงในเมืองตากศิลาเมื่อเรียนสำเร็จแล้ว ก็กลับมายังเมืองพาราณสีอยู่ครองเรือนมีบุตรภรรยา ครั้นบิดามารดาล่วงลับไปแล้วเจ้าตัวนั้นได้รำพึงรำพันขึ้น ทรัพย์ที่บิดามารดารวบรวมไว้ยังปรากฏอยู่ แต่พ่อและแม่หายไป ไม่กลับมาอีกเลย จึงเกิดความสลดใจ ชายคนนี้อยู่ครองเรือนเป็นเวลานาน ได้ให้ทานมากมายละกามทั้งหลายจึงเข้าป่าหิมพานต์สร้างที่พักอยู่ใน อันน่ารื่นรมเที่ยวแสวงหารากไม้และผลไม้ในป่าเลี้ยงชีพ ไม่นานเท่าไรก็ทำอภิญญาและสมาบัติให้เกิดขึ้นในได้สำเร็จ อยู่มาวันหนึ่งฤาษีคิดว่าจะเดินทางไปยังตัวเมือง เพื่อบิณฑบาต ร่างกายจะได้แข็งแรงขึ้นถือเป็นการพักผ่อนภายในตัว จึงออกจากป่าหิมพานต์เที่ยวเดินไปทางตามหมู่บ้านต่างๆจนถึงเมืองพาราณสี ในเวลาใกล้ค่ำได้หาที่พักอาศัยจนกระทั่งพบเข้ากับพระราชอุทยาน ที่นี่น่าจะใช้ได้นะ จึงเข้าไปนั่งอยู่ในโคน ไม้ใหญ่ เช้าวันรุ่งขึ้น ท่านฤาษีชำระร่างกายเรียบร้อยแล้วได้จัดแจงทุกอย่างถือภาชนะเดินเข้าพระนคร ไปจนถึงประตูวัง ในขณะนั้นพระราชากำลังเสด็จอยู่ที่ท้องพระโรงพอดี ทอดพระเนตรเห็นพระโพธิสัตว์ แวบ โพธิสัตว์เข้ากับแวบแรกทรงเลื่อมใสในอิริยาบถทันที ท่านดาบสผู้นี้กิริยามารยาท ช่างงดงามอะไรเช่นนี้ท่านอามาตย์ช่วยไปนิมนต์มาพบเราหน่อย อามาตย์ก็ตอบรับคำพระราชาว่าพระเจ้าค่ะ เมื่อท่านอามาตย์เชิญดาบส มาพบกับพระราชาเรียบร้อยแล้ว ลำดับนั้นพระองค์ทรงไหว้พระโพธิสัตว์แล้วนิมนต์ให้นั่งถวายพระทหารที่ปราณีตเจตท่านนักบวช อาหารที่ ถูกจัดเตรียมอย่างปราณีตปรากฏขึ้นตรงหน้า เมื่อพระโพธิสัตว์ฉันเสร็จแล้วพระราชาได้ตรัสถามปัญหา พระองค์ทรงพอพระทัยอย่างยิ่ง จึงขอให้อยู่ต่อในพระราชอุทยาน ครั้นเมื่อตกลงได้เสด็จไปพระราชอุทยานพร้อมกับพระโพธิสัตว์รับสั่งให้สร้างที่พักที่จงกรม จัดให้พร้อมเสร็จถวายบริขารสำหรับบรรพชิตแล้วตรัสว่า ขอพระคุณเจ้าจงอยู่โดยความสุขสำราญเถิด แล้วมอบหมายให้นายอุทยานดูแล ตั้งแต่นั้นมาโยมพระโพธิสัตว์ได้อยู่ในพระราชอุทยานเป็นเวลาสิบสองปี ต่อมาชายแดนเกิดได้สงคราม จึงเกิดสงครามขึ้น พระราชามีความประสงค์จะเสด็จไประงับเหตุการณ์ด้วยตนเอง จึงตรัสเรียกพระเทวีมาพบ แล้วก็พูดว่าน้องหญิงเจ้าอยู่ในวังนะไม่ต้องออกเดินทางไปกับพี่ แล้วมเหสีก็บอกว่าทำไมหรือเจ้าค่ะ เจ้าตัวก็เอ่ยขึ้นอย่างสงสัย พี่อยากให้ช่วยดูแลดาบสที่พักอยู่ในพระราชอุทยานแทนพี่หน่อย พระราชาพระชายาก็รับคำอย่างง่ายๆนะ ขอบใจมากถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจะรีบกลับมานะเจ้าค่ะพระราชาก็ตอบว่าเจ้าค่ะ รอยยิ้มที่อบอุ่นปรากฏขึ้นขอพระองค์อย่าทรงกังวลเลยจงเสด็จเถิด เพคะ เช้าวันต่อมากองทัพซึ่งมีกษัตริย์เป็นผู้นำออกเดินทางจากเมืองพาราณสีไป ฝ่ายพระเทวีก็ตั้งใจดูแลพระโพธิสัตว์เหมือนอย่างเดิมหลังจากพระราชาเสด็จไปแล้ว ท่านดาบสไม่ได้รับอาหารตามเวลาที่เคยมา กลับมาตามเวลาที่ตนชอบใจ อยู่มาวันหนึ่งพระโพธิสัตว์ยังไม่มาสักที พระเทวีได้จัดแจงอาหารทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วจึงให้คนดูแลเอาเตียงน้อยมาวางไว้ คอยดูการมาของพระโพธิสัตว์ด้านฤาษีกำหนดว่าได้เวลาแล้วก็ถือภาชนะเหาะมาจนถึงช่องหน้าต่างบานใหญ่ เมื่อพระเทวีได้ยินเสียงก็ลุกขึ้นโดยฉับพลันโอ้เสียงตกใจขึ้น พร้อมกับผ้าคลุมที่หลุดลุ่ยพระโพธิสัตว์ได้เห็นดังนั้นก็ตะลึงกับความงามตรงหน้า คลื่นลมที่สงบกลับเกลียว คราววาวพายุอีกครั้งส่งผลให้ฌานนั้นเสื่อมลงในบัดดล ด้านพระเทวีรีบคว้าผ้ามาคลุมกายเดิมตามเดิม แสดงท่าทีกลบเกลื่อนเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก่อนจะใส่อาหารลงภาชนะทันที เมื่อรับภัตตาหารเรียบร้อยแล้วท่าทีของท่านฤาษีเปลี่ยนไปเหมือนคนใจลอย ก่อนจะเดินลงทางบันไดกลับไปที่อุทยาน เจ็ดวันผ่านไป ฝ่ายพระราชาชนะศึกสงครามครั้งนี้ ระงับข้าศึกอยู่ที่ตามชนบทได้สำเร็จก็เสด็จกลับมา พระองค์ตรงไปยังพระราชอุทยานทันทีด้วยหวังจะ เยี่ยมพระโพธิสัตว์เป็นคนแรก ภาพที่ปรากฏตรงหน้าอาสมกรุง รุงรังด้วยอยากใยพลันความคิดแวบเข้ามาในสมอง หรือท่านดาบสจะหนีไปแล้ว เมื่อเปิดประตูก็พบว่าท่านฤาษีกำลังนอนอยู่จึงให้คนติดตามทิ้งภัตตาหารเน่าบูด ชำระปัดกวาดที่พักให้เรียบร้อยแล้วตรัสถามพระคุณเจ้าว่า ท่านไม่สบายหรือ พระองค์อาตมาถูกลูกศรเสียบแทง เมื่อพระราชาได้ยินดังนั้นจึงตรวจร่างกาย หารอยที่ถูกยิงแต่ก็ไม่มีร่องรอยอะไรตามเนื้อตามตัวแม้แต่น้อย จึงตรัสถามว่าท่านถูกยิงที่ไหนหรือพระคุณเจ้า อาตมาภาพไม่ได้ถูกคนอื่นยิง แต่อาตมาภาพ ยิงตัวเองที่หัวใจด้วยลูกศรกิเลส ทำให้อวัยวะทั้งปวงเร่าร้อนเหมือนไฟติด ไปทั่วตัวเลย เมื่อพระโพธิสัตว์อธิบายจน จบ จึงชวนพระชายาออกไปข้างนอกจากนั้นนั่งทำสมาธิจนฌานกลับมาอีกครั้ง ก่อนห่อขึ้นไปนั่งอยู่กลางอากาศ พระองค์อาตมาภาพ จะไปอยู่ในป่าหิมพานต์ตามเดิม พระราชาที่ได้ยินดังนั้นทรงอ้อนวอนต่างๆนานา อาตมาภาพอยู่ที่นี้มีอาการผิดแปลกอย่างที่ท่านเห็น จึงไม่อาจอยู่ต่อได้ จากนั้นก็ห่อไปป่าหิมพานต์ดำรงอยู่จนหมดอายุไขก็ได้ไปเกิดในพรหมโลกโยม พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงแล้วทรงประกาศสัจจะและก็ทรงประชุมชาดก ในเวลาจบสัจจกถาภิกษุผู้กตัญจสึกก็ได้ดำรงอยู่ในพระอรหันต์ บางพวกได้เป็นพระโสดาบันบางพวกก็ได้เป็นพระสกทาคามี บางพวกได้เป็นพระอนาคามี พระราชาในการนั้นได้เป็นพระอานนท์ในบัดนี้โยม ส่วนดาบสก็คือเราตถาคตชนิแล ลูกศร เห็นไหม กิเลสก็คือลูกศรลูกศรอะไร ลูกศรที่ไป จิตมันจับดวงตาไป ไปเจอกิเลสมันก็เกิดเป็นลูกศรทิ่มแทง แล้วก็ทำให้อยู่ไม่ได้ถ้าไม่ไปนะภิกษุรูปนี้ก็จะคงจะสึก คงจะไม่ได้ฌานสมาบัติแล้วก็จะเสื่อมไปเลย สิ่งพวกนี้เห็นไม่ได้มันเป็นกิเลส มันเป็นกิเลส ก็เลยเห็นไม่ได้ก็เลยต้องปิด สุดท้ายก็ต้องอำลาพระราชาเข้าป่าหิมพานต์เหมือนเดิม เห็นไหมไปอยู่ที่มันไม่สมควรที่อยู่เขาเรียกว่า มันจะไปโดนลูกศร มันกิเลสนิทานเรื่องนี้ชาดกเรื่องนี้ก็ เป็นคติธรรมสอนให้ ควรระวังจิตให้ดี ก็ขอเจริญพร อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดถูกใจแล้วก็ กดติดตาม คลิปต่อไปก็ขอเจริญพร